รับซ่อมลำโพงเปิดไม่ติด ชาร์จไม่เข้า แบตหมดไว โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด หก แปด สอง สอง หนึ่ง หก
อ่ะก็ตัวนี้ก็ลูกค้าส่งมานะครับ ก็ตอนแรกก็อ่าคิดว่า sub แตกนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ sub แตกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวเนี้ยลำโพงเสียงกลางเนี่ยแตกนะครับ นะแตกแตกหมดเลยนะเนี่ยมันก็เลยเสียงดังแขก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 นะครับนะอ่ามันก็จะเป็น พวกกลางพวก tweeter อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าลำโพงอ่าดอกนีโอนะครับนะแม่เหล็กนีโอนะตัวนี้นะจะเป็นแม่เหล็กนีโอแล้วก็น่าจะ อ่าวัดแล้วเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณ ดอกละสองโอห์มนะครับนะสองโอห์มนะต่อ อ่า ดอกสองโอห์มต่อพ่วงกันอยู่นะครับสอง สี่ หกนะตัวนี้ก็จะเป็นหกโอห์มนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหกโอห์มนะครับนะก็ถ้า ถ้าเป็น original มันเนี่ยนะครับมันจะดอกมันจะแพงมากเลยนะครับนะดอกอยู่ประมาณ ดอกหนึ่งนะครับมันจะตกอยู่ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยนะครับนะห้าร้อยถึงหกร้อยนะครับนะที่มันแพงเนี่ยเพราะว่าหนึ่งนะครับนะมันเป็นแม่เหล็กนีโอนะครับถ้าเป็นแม่เหล็กธรรมดาพวกนี้จะไม่แพงนะครับแต่เป็นแม่เหล็กนีโอจะแพงแล้วก็ เอ่อสองโอห์มเนี่ยก็จะหาค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าในไทยเนี่ยมันก็จะเป็นลำโพงสี่โอห์มนะครับสี่โอห์มเราจะต้องมาคำนวณใหม่นะครับให้มันได้หกโอห์มนะครับนะโดยประมาณนะครับหรือว่าใกล้เคียงที่สุดนะครับนะ ก็จะเป็นสองชุดนะครับจะมีสองชุดนะครับอ่า ตัวนี้จะมีดอกลำโพงทั้งหมด หกตัวนะครับหกตัวเลยนะครับหกตัวเลยก็เนี่ยแตกทั้งหมดเหมือนกันนะครับหกตัวนี้แตกนะครับอันนี้มันไม่ได้แตก เพราะว่าเราเปิดดังหรือว่าอะไรนะครับมันแตกเพราะว่ามัน มันมันเป็นอายุของมันนะครับเนี่ยเนี่ยขอบแตกพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นอายุของมันพวกยางพวกอะไรมันเสื่อมมันสึกนะครับนะยางขอบพวกนี้มันสึกนะมันก็เลยแตก นะครับนะก็เคสนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็รอสั่งลำโพงนะครับก็ลำโพงเนี่ยคือเช็คในเช็คในไทยแล้วจะไม่มีนะครับนะจะมีแค่ตัวสี่โอห์มเท่านั้นนะครับจะมีตัวสี่โอห์มซะส่วนใหญ่นะครับนะแล้วก็ หายากนะครับนะเพราะว่าเราไม่ได้สั่งอะไรมามาตุนไว้นะครับนะก็อันนี้ก็รอสั่งจากต่างประเทศนะครับนะก็เอา พยายามที่จะ ใช้ลำโพงที่เป็น ตัวเดิมให้มากที่สุดนะครับก็คือใกล้เคียงเดิมให้มากที่สุดตามสเปคเดิมของมันให้มากที่สุดนะเพื่อที่จะ ให้มันได้เสียง เหมือนเดิมนะครับให้มันได้เสียงเหมือนเดิมนะครับเพราะจริงๆลำโพงพวกนี้ถ้าค่าโอห์มมันเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อเสียงนะเพราะว่า ค่าโอห์มมีผลต่อกำลังวัตต์นะครับค่าผลมีต่อมีผลต่อกำลังวัตต์ที่แอมจะขับออกมานะครับนะประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยว รอของมานะครับอะไรมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ประกอบแล้วเราก็ลองมาเทสอีกทีนึงนะครับนะฮะโอเคครับ